กะเพราซี่โครงหมูนะครับผม นี่เบซิลที่จะเป็นแบบนี้ จะใช้เบซิลแทนใบกะเพรานะครับ เพราะว่าที่อเมริกานี่ใบกะเพราบ้านเรามันหายาก นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวก็จะใส่ ตัวนี้ใส่ทีหลัง แล้วก็จะได้ปรุงรสกันเลย ใส่นี้เข้าไป มีน้ำหน่อยนึงนะครับ ผัดขลุกขลิกนะครับ ผัดน้ำ ไม่ได้ผัดแห้งนะครับ เพราะว่าซี่โครงนี่มันสุกยากหน่อยเนาะ ก็จะประมาณนี้ แป๊บก็ได้แล้วครับ ได้แล้ว